ครับผมสวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผม ครับวันนี้ผมจะพามาดูลูกไอ้คัน ไอ้สิงห์ไฮเทคครับที่รีวิวไป EP ที่แล้วนะครับ มันมีลูกนะครับนี่ครับจอดอยู่นี่ครับ ก็คือ คุยกับคนที่ตาหมานเนาะ ว่าจะบอกว่ามันมีลูกด้วยครับ จะเอาลูกด้วยก็ได้เอาแต่แม่ก็ได้ ตอนนี้ลูกกำลังจะมาสร้างเสาใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูสภาพนะครับ ว่ามัน สภาพมันดีขนาดไหนนี่ครับมันมีลูกจริงครับ ก็คือที่คนเมืองหนาวมารีวิวก็ คืออยากจะให้รู้ว่าไอ้คันนี้มันมีลูกครับนี่ครับจอดอยู่นี่ครับ ว่าสภาพมันสวยขนาดไหนเรามาดูก่อน รอเข้าไปทำสีทำไอ้เสาใหม่ครับ ทำข้างใหม่เนาะ นี่ครับทะเบียนหนองคายเหมือนกัน นี่เลย เรามาดูก่อนเป็นดัมนะครับเอ้ลูกคันนี้เป็นดัม เราวัดดูไหมว่ายาวกี่เมตรอ่ะเดี๋ยวผมดึงดูเลย ครับเดี๋ยวคนเมืองหนาวดึงดูเลยเนาะ มันยาวกี่เมตรแน่นอนตอนนี้เลย แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวคนเมืองหนาววัดดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ครับวัดเรียบร้อยนะครับคนเมืองหนาววัดเรียบร้อย ครับก็ จากปลาย ครับปลายมาสุดหาง ความยาว6 เมตร ครับ6 เมตรลูกนะครับ6 เมตร ส่วนกว้าง3 เมตร3 เมตรหรือ2 เมตร2 เมตร 50หรือ3 เมตรเดี๋ยวแป๊บนึงดึงอีกทีนึงครับ แป๊บครับผม6 เมตรนะครับ6 เมตร ยาวกว้างนี่2 เมตร2 เมตร 50เลยครับขอบนอกเลยนะครับผมวัดขอบนอกหมดเลย เป็น2 เมตร 50ความกว้าง แจ๋วครับ เป็นหางสูงนะครับเพราะว่ามันเป็นดัมนี่ครับ ระบบอะไรก็ยังมีเหลืออยู่ครับเนี่ย ระบบตัวตบ ปลดล็อกลูกก็มีเหลืออยู่ ครับ ส่วนเบรกน่าจะเป็นซาลาเปานะครับ เป็นเบรกซาลาเปา นี่เลย ซาลาเปา ครับ <laughs> ครับ มารีวิวให้ตาหมานครับ <laughs> ครับผม เห็นครับเห็นอยู่ครับ ครับเจ๊ก็ถามมารีวิวเลย ครับเป็นเบรกซาลาเปาเลยครับหางสองเพลานะครับหางสองเพลา มีลูกนะครับส่วนหางนี่เป็นของหางของไอ้ ที่ติดมานี่เป็นอู่ โอ้สหจิตนะครับเป็นของสหจิตเลย แข็งครับถ้าสหจิตเนี่ย เหล็กหนาด้วย ซองนงเซียงแหนบก็ยังดีๆนี่ครับเป็นเหล็กหนาแบบนี้เลย นี่เลยครับ คัดซีก็ไม่ผุนะครับ คัดซีไม่ผุแต่ เหล็กพื้นบนนี้น่าจะได้เคาะออกดีๆแล้วก็ อัดสี ตัวไหนไม่ดีก็น่าจะได้ออกครับเนี่ยอย่างตัวนี้ ครับน่าจะได้ออก น่าจะได้ออกเพราะว่า ถ้าตัวไหนมันผุจริงแต่ดูแล้วก็ไม่ถือว่าผุครับ ไม่ถือว่าผุจนใช้ไม่ได้ครับคือมันก็มีผุเล็กน้อย แต่ได้ตัดออกแล้วก็เปลี่ยนเหล็กใหม่ ยังดีๆอยู่ครับยังดีๆอยู่ สลักสลึกน่าจะได้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ คนเมืองหนาวรีวิวให้ดูว่าไอ้คันนี้มันมีลูกครับ นี่ลูกของมันเลยครับไอ้คัน สิงห์ไฮเทคอะ ส่วนพื้นก็ยังดีๆครับ นี่ครับฝาท้าย เดี๋ยวคนเมืองหนาวพาขึ้นไปดูข้างบน นี้เลย ครับ จะมีอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นฝาข้างแล้วก็ท้าย ส่วนที่จะได้ทำก็จะเป็นเสาครับได้หล่อใหม่หมดเลยแน่นอน ครับ ได้หล่อใหม่หมดเลยแน่นอนครับ สามเหลี่ยมอะไรก็ยังดีๆนะครับชุดสามเหลี่ยมตัวสลักสามเหลี่ยมอะไรก็ยังดีๆอยู่ ไม่สึก นี่ครับ บานพับอะไรก็ยังดีๆอยู่ รอยเชื่อมมาแล้วก็มีครับ ตัวนี้ก็ไม่สึกครับ ตัวลากก็ไม่สึก แกนลำโพงก็ไม่สึกครับ แข็งครับโอ้คัดซีดีๆครับคัดซีดีๆส่วนที่จะได้ทำก็น่าจะเป็นชุดน็อตปากนกแก้วนี่น่าจะได้ไล่หมดเลยครับ นี่ครับน็อตวงเดือนอะไรนี่น่าจะได้เป่าออกไล่หมดเลย แน่นอนครับได้ทำใหม่แน่นอน พื้นก็ดีๆไม่ได้ทำ แต่ตัวขางตัวเนี้ยเหล็กตัวบนนี่ มีตัวไม่ดีก็น่าจะได้เอาออก ไม่ออกก็เสริมไปเลยนะครับ แก้วครับสวย แหนบยังดีๆเลย นี่ครับแหนบยังดีเลย ข้างบน เป็นแบบนี้ครับ เก่าแค่สีนะครับรถ แต่เหล็กยังดีๆส่วนยางก็ยังดีๆนะครับเนี่ย ยางผ้าใบยังดีๆเลย ชุดหน้าฝั่งนี้ไม่ดี แต่อีก6เส้นนี่ดีหมดเลยยาง สวยครับ ว้าว แขนดำครับ โอเคนะครับคนเมืองหนาวพามาดูแล้ว นี่ครับรอยเขาเป่าออก ของเดิมครับที่เขาเป่าออก อย่างตัวนี้ก็น่าจะได้ ถ้าไม่ดีก็น่าจะได้เสริมใหม่แน่นอน ช่างยังไม่ได้ทำครับช่างยังไม่ได้ทำ ก็รอคิว แต่ตอนนี้ก็ตาหมานก็อยากได้แล้วแหละแต่ดู ช่างงานเยอะครับ เก็บตัวนี้ได้ดัดลงแน่นอน ครับมันมีหางนะครับไอ้คัน ฮีโน่สิงห์ไฮเทคครับคนเมืองหนาวพามาดูแล้ว สภาพตอนนี้ขนาดยังไม่ทำคนเมืองหนาวให้ไปเลย 70% เลยครับหาง สวยครับเหล็กดี มีสนิมบ้าง 20% ได้ทำอยู่แล้วครับมันได้ทำอยู่แล้ว นะครับ โอเคครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel นะครับผมก็ ใครจะเอาลูกอย่างเดียวก็ขายครับไม่ขายแม่เอามาลูกมันก็ได้ครับตัวนี้ ราคานี่ก็ น่าจะไม่สูงมากหรอกครับ ใครอยากได้จริงๆก็มาคุยกันครับ เป็นหางสองเพลาดั๊ม ครับเพราะตอนนี้ประกาศขายแต่แม่ก็ประกาศขายไปแล้วไอ้คัน สิงห์ไฮเทคก็เหลือลูก ถ้าขายไม่ได้พร้อมกันเขาก็น่าจะขายลูกมัน อย่างเดียว ครับผม อย่าลืมกดติดตามครับผมขอบคุณครับ